กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเดือดต่อเนื่องพี่น้อง หลังจากที่ทางบอสบิ๊กได้ลงโพสต์เดือดก่อนหน้านี้พี่น้องสองโพสต์ล่าสุดมาติดติดพี่น้อง ล่าสุดทางบอสบิ๊กได้พูดถึงเรื่องนี้ทันทีพี่น้อง โพสต์ถึงเรื่องอะไรเว้าถึงเรื่องอีหยังมาฟังกันพี่น้อง ล่าสุดที่เพิ่นได้ลงโพสต์เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวก็เอาแม่มาซอย เดี๋ยวก็เอาลูกมาซอย มันไม่ช่วยเลย มันเป็นเพราะสันดานมึงร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กูเว้าบ่ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็จะมีโพสต์ต่อมาพี่น้องบอสบิ๊กถึงขนาดท้าถึงเรื่องนี้ทันทีพี่น้อง เพิ่นบอกว่า ฉันไม่เคยเอาลูกมาโหนเพื่อให้คนสงสาร แน่จริงลองดูเลย โพสต์ไหนฉันเอาลูกมาโหนว่าซั่นว่าพี่น้อง เพิ่นบอกว่าถ้าแน่จริงนี่ ไปหาเบิ่งเลยว่ามีโพสต์ใดแน่ที่เพิ่นได้เอาลูกมาโหนบ้างว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้องหลังจากที่บอสบิ๊กได้ลงโพสต์เนาะพี่น้องเนาะเว้าถึงว่าในส่วนของทางแม่ของลูกเนาะพี่น้องว่า เดี๋ยวก็เอาแม่มาซอย เดี๋ยวก็เอาลูกมาซอย มันไม่ช่วยเลย มันเป็นเพราะสันดานมึงร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กูเว้าบ่ว่าซั่นว่า ทาง เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์เน้นย้ำคำนี้ทันทีพี่น้อง ที่เบียดบอสบิ๊กเว้าถึงนี่ล่ะว่า เป็นเพราะสันดานมึงร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กูเว้าบ่นั่นล่ะพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาวงเล็บทันทีให้กูเว้าบ่นี่คือ อยากให้ทางบอสบิ๊กนี่เว้าเลยพ่อเว้าให้มันแล้วเว้าคักๆว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่หลายคอมเมนต์ก็บอกว่าให้ทางบอสบิ๊กนี่ตั้งสติดีๆว่าซั่นว่า ให้เย็นไว้มากๆ เย็นไว้นับหนึ่งฮอดร้อยก่อนนะพ่อใหญ่บ้านว่าซั่นว่า อย่าเอาภาพพจน์ตัวเองไปเสียกับเรื่องพวกนี้ นิ่งไว้ดีที่สุดว่าซั่นว่าพี่น้องทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์นั่นล่ะพี่น้องบอกให้นิ่งไว้ดีที่สุดว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าบอสบิ๊กเป็นคนมีสติอยู่แล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง ที่โมโหมากคือน่าจะเกี่ยวกับลูกนี่แหละดูทรงแล้วว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า เอาบาดที่นี่คันมันมาถึงขนาดนี้แล้วก็เว้ามันออกมาให้มันแล้วๆให้มันจบๆไปสักทีว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่านั่นละความอดทนของคนเฮามันมีขีดจำกัด จัดมันโลดว่าซั่นว่าพี่น้อง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวทำเอาทาง เอฟ ซี แทบไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวพี่น้อง แต่ละคนแต่ละท่านเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าขอบตาดำเบิดแล้ว สอดแจ้งคักๆมื้อนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บัดทีนี้ก็มีบางท่านละเข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้พี่น้องบอกว่าฝั่งโน้นก็พูดอีกอย่าง อีกฝั่งก็พูดอีกอย่าง จักสิเชื่อฝั่งใดว่าซั่นว่าพี่น้อง ส่วนบางคอมเมนต์บางความคิดเห็นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าคิดฮอดตอนฮักกันแน่อย่าว่ากันว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นจั่งใดในเรื่องนี้เนาะ จากที่ทางบอสบิ๊กได้โพสต์ข้อความดังกล่าวได้พูดถึงในส่วนของเรื่องลูกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เว้าถึงว่า เป็นในส่วนของเรื่องสันดาน ให้กูเว้าบ่นั่นล่ะพี่น้องคิดเห็นจังใดว่าทางบอสบิ๊กเนี่ยจะพูดหรือไม่พี่น้องคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า